สวัสดีครับ ผมไพรทองคำนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสมุนไพร ใครที่มีอาการปวดฟันแล้ว จะใช้สมุนไพรแล้วก็มีปลูกต้นนี้ปลูกไว้ที่บ้าน บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าเขาสามารถที่จะช่วยแก้ปวดฟันได้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยนะครับ มาดูเลยครับ ต้นนี้เรียกว่ารางจืดเถาดอกสีม่วงนะครับ ใบจะเป็นลายๆอย่างนี้ ข้างหน้าใบจะเป็นอย่างนี้ หลังใบจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเถา เป็นลักษณะเถาเป็นพุ่มนะครับ แล้วก็ดอกดอกจะมีสีม่วง ดอกดอกจะเป็นอย่างนี้สีม่วงนี้นะครับ เวลาออกดอกจะสีม่วงอย่างนี้ สวยงาม แต่สรรพคุณ ก็มีดีหลายอย่างนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำเรื่อง ใครที่ปวดฟัน ก็นำมาใช้ได้ วิธีใช้ก็เอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเด็ดมาประมาณสัก สองสาม ใบ นะครับ ประมาณ สองสาม ใบ เด็ดมาอย่างนี้ สองสาม ใบ ใบที่ไม่แก่ไม่อ่อนนะครับ ประมาณ สองสาม ใบ แล้วก็ นำไปตำ ถ้าใครมีครกก็นำไปตำ ไปตำแล้วก็เอาอุดฟันตรงที่เราปวด หรือใครไม่มีครกก็อาจจะเคี้ยวได้เลยครับ ถ้าถ้าเคี้ยวได้ก็เคี้ยว เคี้ยวได้เลย ถ้ามีครกก็ตำ ตำแล้วก็เอาอุดไว้ที่ฟัน แล้วก็ประมาณอีกสักพักหนึ่ง อาการที่เราปวดฟัน มันจะค่อยทุเลาลง แล้วก็หายไปนะครับ แล้ว ต้นนี้ยังมีสรรพคุณอีกหลายอย่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่มีอาการเป็นผดผื่น ผดผื่นขึ้น ไม่ว่าจะเกิดจากจากการแพ้อะไรที่เป็นผื่นๆขึ้นนะครับ ก็สามารถเอาใบนี้ไป ไปตำก็ประมาณนี้นะครับ สามสี่ ใบไปตำ แล้วเอาน้ำลง ให้มันคลุกคลิกนิดนึง พอมีเป็นน้ำได้ แล้วก็เอามา แปะไว้ตรงที่เราเป็นผดผื่น ก็จะช่วยให้ผดผื่นมันยุบลงได้นะครับ นี่แหละครับประโยชน์เขาหลายอย่างมาก แต่ ถ้าใครมีไว้ที่บ้านก็ดีนะครับ เวลา เราจะใช้ก็จะได้ง่ายขึ้นมา แล้วไม่ต้องไปหาซื้อยาให้ยุ่งยาก ก็มีต้นไม้ไว้ที่บ้านเนี่ยปลูกง่ายนะครับ พวกนี้จะเป็นพืชที่ปลูกง่ายมาก เอาทิ้งไว้ ให้เทวดาดูแลนะครับ ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอันนี้มาก ถ้าเขาเป็นพุ่มอย่างนี้ขึ้นแล้ว ต้นไม้ที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยเขาจะคุมเลยนะครับ ก็น่าจะสะเสาะหานะครับ เอามาปลูกไว้ที่บ้าน ใช้เป็นสมุนไพรประจำบ้านอีกตัวหนึ่ง แล้ว วันหลังนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ สรรพคุณอีกหลายอย่างของอตัวของต้นนี้นะครับ ก็ขอให้กดติดตามนะครับกดติดตามไว้สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับสมุนไพรอยู่ภายในบ้านนะครับ ขอบคุณครับ